ตอนนี้เป็นวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 YAKAEWTA อยากจะให้ทุกๆท่านมาชมสวนหลังบ้าน ย่าแก้วตามีต้นมะรุมหนึ่งต้น ซึ่งลักษณะของต้นมะรุมจะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่ สูงประมาณสัก 4-5 เมตร แต่ย่าก็จะพยายามตัดแต่งกิ่งให้มันเป็นพุ่มเตี้ย เพื่อความสะดวกในการรับประทาน ในการสอยเก็บเอามารับประทาน ผลมะรุมหน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นฝักยาวๆ ได้เวลาเก็บแล้ว ย่าจะเอาไปแกงส้มมะรุมกิน แล้วลักษณะของดอก ดอกมะรุมมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นพวง ออกเป็นช่อ หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นฝักให้เรารับประทานค่ะ วันนี้ย่ามีต้นมะรุมเอาไว้รับประทานตลอดทั้งปี เพราะว่าต้นมะรุมต้นนี้ออกฝักทั้งปีค่ะ